วิธีใช้ช่อง คลิปหมอซันให้เกิดประโยชน์สูงสุด สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ drsun.co.th กับผมครับนายแพทย์อนันต์ชาติสิริพัฒนาหรือหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดวันนี้ครับหมอจะมาแนะนำวิธีการใช้หมอซันแล้วกันนะอย่างนี้ดีกว่าวิธีการใช้คลิปใช้ประโยชน์จากข้อมูลจากช่องของหมอซันให้เกิดประโยชน์สูงสุดหลายคนรู้ครับว่าหมอซันเนี่ยไม่ชอบเรื่องความปวดคุณรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเรื่องความปวดอ่ะสำหรับหมอเนี่ยหมอเป็นอะไรที่ไม่ชอบแล้วแบบ คือไม่ชอบมากๆนะแล้วก็หมออินในเรื่องความปวดแล้วหมอรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นทุกคนใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นหมอซันรักษาหายปวดมาเรียนคอร์สที่หมอซันสอนหายปวดหรือแม้กระทั่งอ่านหนังสือเสร็จแล้วก็หายปวดหรือแม้กระทั่งแค่เจอคลิปไปทำตามที่คลิปหมอซันแล้วหายปวดเช่นล่าสุดครับมีคนไข้คนหนึ่งครับไม่เคยรู้เรื่องของการกินยาหมอนรองกระดูกเส้นประสาทไปเจอคลิปของหมอซันคุณรู้ไหมครับว่าอาการปวดที่เขาปวดมา2ปีปวดและนอนไม่ได้ปวดและทรมานในชีวิตปวดแล้วเพียงเขาแค่กินยาตามที่หมอซันแนะนำอาการเขาดีขึ้นมากกว่า 50% และสามารถนอนหลับได้เพราะฉะนั้นคลิปนี้เอาเป็นว่าหมอจะอยากให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดครับผมอยากให้ทุกคนกดแชร์ไลค์หรือแบ่งปันไลค์คลิปนี้ไปบอกคนอื่นๆด้วยแล้วกันเนาะนะไม่ว่าคุณจะปวดอะไรก็แล้วแต่หรือคุณไม่ได้ปวดอะไรก็แล้วแต่หมอซันทำช่องนี้นะครับทำช่องหมอซันหมอฝังเข็มออกมานะครับ นะช่องนี้นะครับหมอซันหมอฝังเข็มออกมานะครับหรือว่าที่ช่อง YouTube นะครับ นะหรือว่าที่ช่อง YouTube นะครับหมอซันหมอฝังเข็มนะครับกับเรื่องของหมอเดี๋ยวนะครับสักครู่นะฮะ ทุกคนเข้าไปที่ช่องนี้นะฮะโอเค หมอซัน หมอฝังเข็ม นะครับหรือเข้าไปที่ drsun.co.th อ่ะนะฮะคุณเข้าไปดูที่ช่องนี้นะครับหมอซันหมอฝังเข็มคุณทำยังไงครับวิธีการใช้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องการปวดเข่าวิธีการใช้ของคุณคุณไปที่YouTube แล้วคุณพิมพ์คำว่าหมอซันหมอฝังเข็มคุณพิมพ์เห็นไหมครับพอคุณพิมพ์แล้วคลิปมันจะขึ้นมาประมาณ300กว่าคลิปนะมันเจอปัญหาครับว่าคนไข้หลายคนบอกว่าหาคลิปไม่เจอโอเคไหมบางคนบอกหาคนไม่เจอไม่ใช่แบบเป็นปวดเข่าแล้วโอ้โหคลิปเยอะมากเลยมีทั้งปวดเข่าทั้งเวียนหัวทั้งกระดูกทับเส้นนะทั้งนอนไม่หลับทั้งท้องผูกทั้งการกินยาอะไรก็แต่หาไม่เจออ่ะเดี๋ยวคลิปนี้หมอซันขออนุญาตมาแบ่งปันแล้วมาบอกแล้วกันพอคุณเปิดเข้าไปคำว่าหมอซันหมอฝังเข็มคุณ search หาคำว่าหมอพิมพ์ว่าหมอซันหมอฝังเข็มคุณจะเปิดใน YouTube เปิดใน Google ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ทุกคนดูGoogle อยู่ไหน Google อยู่ไหนสมมติ เข้าไปที่ Google สมมตินี่นะ Google นะครับคุณเปิดคำว่าดูนะครับหมอซันนะครับหมอฝังเข็ม แล้วคุณก็พิมพ์เข้าไปโอเคไหม เมื่อคุณพิมพ์เข้าไปปั๊บแล้วคุณกดไปที่อะไรครับคุณกดไปที่ นะพิมพ์แล้วเนาะคุณกดไปที่วิดีโออ่ะวิดีโอนะครับมันก็จะขึ้นช่องของหมอโอเคไหมแล้วคุณกดเข้าไปที่ YouTube แบบนี้ โอเคไหมมันก็จะเข้ามาที่หน้านี้ เนาะสมมติเมื่อกี้หมอซันบอกว่าไงคุณปวดเข่าใช่ไหมคุณปวดเข่าวิธีหาง่ายที่สุดมันเนื่องจากว่าคลิปมันเยอะมากๆนะครับวิธีการหาง่ายที่สุดคุณไปที่ playlist ตรงนี้นะ playlist ตรงนี้นะ ปึ๊บนะ playlist แล้วคุณตรงไหนนะอันนี้วิดีโอเรื่องอะไรบ้างเรื่องปวดเข่าเห็นไหมครับเรื่องหมอนทับเส้นเรื่องปวดหัวเห็นไหมเรื่องการนวดกดจุดแก้ปวดนะครับเรื่องของหนังสือนะครับเรื่องของบ้านหมุนเห็นไหมหมอซันทำ category หรือแบ่งเป็นหมวดหมวดไว้แล้วนะครับเป็นคลิปที่สำคัญมากๆสมมติคุณปวดเข่าคุณก็คลิกเข้าไปที่ปวดเข่าดูนะนี่เข่านะปวดเข่านะปึ๊บปวดเข่าปึ๊บ พอคุณไปที่ปวดเข่าแล้วเห็นไหมคุณจะเจอคลิปนะครับปวดเข่าของหมอซันเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นปวดเข่า หายได้ใน3วิธีคนไข้ที่รักษาอาการปวดเข่าแล้วหายดีขึ้นนะครับการกินยาแก้ปวดเข่าเห็นไหมครับการวิ่งทำให้เข่าเสื่อมหรือเปล่าเห็นไหมครับ อันนี้ดีมากนะนี่หมอซันแนะนำดู5ขั้นตอนหลักหายปวดเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องไปหาหมออันนี้หมอซันแนะนำคลิปนี้มากนะใครที่มีปัญหาเรื่องปวดเข่าคลิปนี้เป็นคลิปปวดเข่าที่ดีที่สุดมั่นใจฟันธงการันตีแน่นอนนะฮะไปดูในคลิปนี้ได้อย่างเงี้ยครับและคุณจะได้เข้าใจ concept นะอาการปวดเข่าสังเกตยังไงนะหรือใครสนใจคอร์ส17 เคล็ดลับหายปวดเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องมาก็เข้าไปดูรายละเอียดอย่างนี้ได้เห็นไหมครับหมอซันทำ category แล้วแบ่งหมวดหมู่ไว้แล้ววิธีการที่คุณสามารถหาศึกษาข้อมูลเนี่ยคุณก็สามารถไปดูในนั้นได้ โอเคไหมไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วนะทุกคนครับนะบางคนบอกว่าไม่สะดวกมาหาหมอซันที่คลินิกบอกว่าคลินิกอยู่บางปะกงนะอยู่ไกลมาไม่ได้เลยอะไรก็แล้วแต่ ไม่ซีเรียสหมอซันอยากทุกคนหายจริงๆเพราะฉะนั้นคุณศึกษาดูคลิปทำตามคลิปหลายคนคุณไปดูได้เลยครับไปดูในคอมเมนต์ได้เลยว่าอาการเขาก็ดีขึ้น นึกภาพไหมหรืออะไรอีกครับสมมติ คุณบอกว่าคุณเป็นหมอรักษาเส้นประสาทคุณก็เข้าไปดูในคลิปนี้หมอรักษาเส้นประสาทนี่นะกระดูกคอเสื่อมปุ๊บเข้าไปดูเลยฮะทานยายังไงเห็นนะเมื่อกี้หมอซันบอกคนไข้เนี่ยดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวชีวิตเปลี่ยนนะจากแค่ปวดมา2 ปีอาการหายเลย เห็นไหมคือมันต้องเข้าใจ เชื่อหมอซันดิครับคุณต้องเชื่อเพราะผมทำคนไข้หายปวดมาตั้งกี่คนแล้วที่นี่จะเป็นการันตีเป็นแรงบันดาลใจเป็นหลักฐานเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณว่าเฮ้ยความปวดมันจัดการได้ความปวดมันแก้ไขได้ความปวดคือมันสามารถหายได้คุณปวดได้คุณก็หายได้ คุณอยากหายแบบหายได้คุณก็นั่งไปนั่งดูคลิปคุณอยากหายเร็วคุณก็แค่มาหาหมอซันหรือคุณก็ซื้อหนังสือไปอ่านไปทำความเข้าใจ เพราะถ้าคุณอย่างเงี้ยรับรองยังไงมันก็หาย โอเคไหมนะเนี่ยคุณเข้าเจออ่ะทานยายังไงที่เมื่อกี้หมอซันบอกว่าเขาไปดูคลิปเนี้ยเขาดีขึ้นเลย นะครับหรือมีคลิปอะไรอีกที่น่าสนใจอ่ะคลิปของคนไข้ที่มายืนยันเห็นไหมครับว่าเฮ้ย มารักษาหรือดูคลิปมันหายนะการกินยาเป็นยังไงแก้ปวดเป็นยังไงอ้าวถูกไหมอ้าวเนี่ยเห็นไหมแล้วก็หลายๆคนเป็นคนไข้เป็นหลักฐานว่าเฮ้ยเจอหน้าหมอซันหายปวดจริงรักษาได้จริงเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้หมอซันมาบอกกันนะครับแล้วถ้าสมมติใครต้องการเจอหมอซันแบบสดๆไลฟ์สด ให้คุณเข้าไปที่ Facebook นะเอามาฟังบอกทุกอย่างให้คุณเข้าไปที่และพิมพ์คำว่า DRSUN เดี๋ยวหมอซันพิมพ์ให้ดูนะฮะอันนี้พิมพ์นี้ครับ drsun.co.th แบบนี้โอเคไหม drsun.co แล้วคุณเข้าไปใน Facebook นะแล้วก็เข้าไปในนี้ อ่ะคุณได้เจอหมอซันหน้าอย่างนี้ถูกไหมครับเข้าไปก็เจอหน้าตาแบบนี้นะฮะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เอาแฮงเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งฮะ ถูกไหมครับ เข้ามาแล้วเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเนี่ยเขาก็มีบอกอ่ะใครสนใจคอร์ส17แค่แล้วก็ไปดูใครอยากดูหนังสือก็ไปดูใครอยากสนใจปรึกษาผ่านวิดีโอเขาก็มาดูนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วหมอซันก็จะมีคลิปถ้าใครเข้ามาในนี้จะเจอหมอซันแบบสดๆทุกวันจันทร์เวลาประมาณ สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่มครึ่ง แล้วแต่บางทีนะอาจจะไม่ได้แต่ว่าทุกวันจันทร์อาจจะมาแน่นอนถ้าไม่ได้มีอะไรผิดพลาดนะครับก็เข้าไปดูได้แล้วมีอะไรเวลาหมอซันไลฟ์คุณจะได้แบ่งปันจะได้เข้าใจมีอะไรก็ถามไปในนั้นก็ได้ โอเคไหมวันนี้หมอซันก็มาแบ่งปันอย่างนี้ละกันนะเพราะบางคนบอกว่าหาคลิปไม่เจอคลิปกายภาพมีไหมคือทุกคนครับไปไล่ดูได้นะไปไล่ดูได้คุณแบบหรือไม่คุณ หมอซันน่ะจะลงคลิปทุกวันจันทร์นะไม่ทุกวันขอโทษทุกวันวันตอนช่วงเช้าๆคุณก็มาดูคลิปได้แล้วอยากคุณเวลาคุณเจอคุณคลิปดีๆคุณก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยเพื่อให้ยกระดับมาตรฐานสุขภาพคนให้มากขึ้นบางทีอ่ะคุณก็เป็นกระบอกเสียงให้ผมด้วยนะผมมาทำอะไรผมไม่ได้เลยผมแค่อยากให้ทุกคนหายปวดจริงๆผมไม่ชอบความปวดผมเกลียดความปวดผมไม่รู้ว่าใครอยากหายปวดมันคุณต้องหายปวดคุณเข้ามาเจอผมแล้วคุณยังไงคุณก็ต้องหายปวดโอเคว่านะเพราะฉะนั้นวันนี้หมอมาแบ่งปันกันอย่างนี้แล้วคุณไปนั่งได้ดูไปทำตามความเข้าใจเป็นทีละ step by step ผมรับรองไม่ว่าคุณจะปวดอะไรก็แล้วแต่ผมแก้เกือบจะหมดแล้วนะเหลือปวดที่มันแบบลึกซึ้งบางอย่างนี่มันแต่ผมแก้ได้แค่ทุกอย่างแล้วโอเคป่ะปวดคอบ่าไหล่ก็แก้แล้วปวดไมเกรนก็แก้แล้วปวดหลังก็แก้แล้วปวดกระเพาะก็แก้แล้วเจ็บหัวใจก็แก้แล้วปวด อะไรอะปวดปัสสาวะยังแก้แล้วเลยฮะปวดอุจจาระยังแก้แล้วเลยนะปวดเข่าเข่าเสื่อมปวดรองช้ำนะปวดหลังทับเส้นนะปวดกล้ามเนื้อปวดนี่ผมแก้หมดแล้วโดยผมประยุกต์เอาจากทางวิสัญญีแพทย์นะการเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ปวดเรื่องของการจัดการเรื่องความปวดประยุกต์เรื่องการฝังเข็มเข้าแผนจีมาผนวกให้คุณเอาไปใช้ได้เลย โอเคไหมฮะแล้วลองไปใช้กันดูลองไปทำตามกันดูนะครับแล้วคลิปไหนดีก็ฝากกดแชร์แบ่งไปให้คนอื่นด้วยคุณไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวแล้วผมเชื่อเลยว่าคนไทยจะดีขึ้นดีขึ้นนี่คือเป้าหมายของหมอซันโอเคไหมที่นี่คือหลักฐานที่นี่คือหลักฐานที่ให้คุณหายปวดไม่ว่าคุณจะปวดจากที่ไหนก็แล้วแต่ โอเคนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มานำแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับติดตามครับหมอซันที่จะไม่ใช่หมอที่เก่งที่สุดแต่หมอทำให้คุณมีสุขภาพที่ดีที่สุดให้ได้ เพราะกติกาคือเจอหน้าหมอซันต้องหายปวดสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย